สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มารีวิว <laughs> อีกแล้วนะครับ Expose TV นะมีเพื่อนๆในช่องขอมานะครับ จริงๆปกติช่องผมเนี่ยทำเกี่ยวกับโทรศัพท์นะ แต่ว่าขอมาก็จัดให้นะครับ ตัวนี้น่าจะอายุประมาณน่าจะปีครึ่งแล้วนะ ที่ผมสั่งมานะครับ เป็น Android TV นะครับเพื่อนๆ เวลาเราจะเข้ามาดูก็กดที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับพอกดเข้ามาแล้วก็จะขึ้นที่คำว่าเกี่ยวกับแล้วเข้าไปอีกทีนะ ก็จะบอกว่าเป็น Android 12 นะ แต่ผมบอกตามตรงอย่างนี้นะครับว่าส่วนมากตอนนี้เนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะเป็น Smart TV นะครับ ซึ่งมันจะไม่สามารถโหลด Google Play ได้นะ อันนี้เนี่ยก็จะมีวิธีแก้ไขเบื้องต้นอยู่ตามนี้นะครับ แต่อาจจะเสียตังค์ของเพื่อนๆเพิ่มนิดนึงนะครับ ก็คือการซื้อกล่อง Android TV นะครับ โดยกล่องตัวนี้นะครับจะทำให้เราเล่นแอปต่างๆบน Google Play ได้นั่นเองนะครับ อีกทั้งยังทำให้ภาพเนี่ยคมชัดขึ้น แล้วก็smooth เนียนตาขึ้นอีกนะครับอ้อนิดนึงนะครับ พวก Expose TV เนี่ยจะไม่สามารถล็อกอิน Netflix ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ดู Netflix นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อกล่องตัวนี้นะครับ เพื่อจะได้แก้ปัญหาตรงนั้นนั่นเองนะ ใครที่สนใจนะครับทั้งทีวีแล้วก็กล่อง Android TV เนี่ยผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะทีนี้มาดูการตั้งค่าต่างๆนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าไปในนี้ก่อนนะ หมายถึงว่าการตั้งค่าภาพจอทีวีอะไรแบบนี้นะครับ พอเข้าไปเสร็จเพื่อนๆกดที่เมนูนะครับ ตรงรีโมทเนี่ยนะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้ากดตรงนี้ในเมนูปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ขึ้นอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าไปที่ HDMI หรือว่า AV ก่อนนะครับเพื่อนๆนะ กลับมาที่เมนูการตั้งค่าตรงนี้นิดนึงนะครับ ใครที่ต้องการเปลี่ยนภาษาด้านในเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีภาษาไทยนะ เท่าที่ผมลองดูนะครับนี่อันนี้คือไทยแล้วนะ แต่ก็ยังขึ้นเป็นภาษาอังกฤษอยู่ดีครับ หมายถึงว่า <laughs> เมนูต่างๆอะไรอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ทีวีตัวนี้นะครับจะเป็น Full HD 60 Hz นะครับแต่สิ่งที่แนะนำก็คือเพื่อนๆควรจะต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาคล้ายๆกันแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆก็เข้าไปที่นะครับ Wi-Fi แล้วก็กดเปิดนะ on ขึ้นมานะครับ on เสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะแจ้ง Wi-Fi เพื่อนๆก็ไปล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ เพื่อจะได้ใช้ฟังก์ชันอินเทอร์เน็ตต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้สำหรับ Expose TV โดยรวมแล้วค่าตัวน้องก็ถูกนะครับ แล้วก็ต้องบอกตรงๆว่าขายเยอะบางเครื่องก็อาจจะมีปัญหานะตาม rate ราคานะผมไม่ได้เชียร์แบรนด์แต่อย่างใดนะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าใครดูแล้วรับได้ในราคานี้นะครับผมก็แปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะเป็น Smart TV นะครับ แล้วก็สรุปอีกทีนะ แก้ปัญหา Smart TV ให้เป็น Android TV นะอาจจะเสียตังค์เพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือซื้อกล่อง Android TV เพิ่มเติมเสียบเข้าไปด้านหลังนะครับนี่นะครับก็จะต่อง่ายๆตามแบบนี้เลยนะ จริงๆไม่ได้ซับซ้อนหรือว่าตั้งค่ายากแต่อย่างใดนะเพราะว่ามีเมนูภาษาไทยมาให้นั่นเองนะ ส่วนใครที่รีโมทหายผมหาลิงก์สั่งซื้อมาให้แล้วนะครับ แปะไว้ใต้คลิปแล้ว ลองดูก่อนนะครับว่าตรงกับรุ่นที่เราใช้ไหมนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะ ก็ถือว่ามาอัปเดตให้ฟังกันแล้วกันนะครับ หลังจากซื้อมาใช้ประมาณปีครึ่งเนี่ยน่าจะเกินแล้วนะสำหรับตัว Expose TV ตัวนี้นะครับสำหรับผมเองเนี่ยก็ถือว่าทนอยู่นะ เพราะว่าผมใช้เนี่ยประมาณ 6-8 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็สั้นๆเรียวๆแบบนี้กันแล้วกันนะครับ และใครชอบมือถือมือ 2 ราคาดี มีรีวิวขายฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ